ตกปลาทั่วประเทศนะครับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา ไลฟ์สินค้าพร้อมส่งเหมือนเคยนะครับ วันนี้ก็มีสินค้านะครับ ลูกค้าสั่งมาครับ เป็นรุ่น 7 เซนนะครับ7เซนทับ35นะครับ35 อยู่ข้างในนะครับ7เซนอยู่ข้างนอกนะครับนี่เลยครับ รีวิวก่อนส่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่หลังบ้านบรรยากาศดีๆเหมือนเดิมใต้ต้นขนุนที่เดิมนะครับ ผมนี่เลยนะครับ35นะครับ35ทับ7นะครับผม7เซนอยู่ข้างนอก35อยู่ข้างในนะครับ ผมใช้ตัวนี้ใช้ตรานกนะครับ ตรานกเงินคู่นะครับ อินทรีทำนะครับ สวยงามมากนะครับ ผม ซูเสร็จแล้วพร้อมส่งแล้วครับนี่เลยครับ สานขาเป็นไงฮะปราณีตไหมฮะปราณีตเหมือนเดิมนะครับ ผมซื้อไปถูกอกถูกใจแน่นอนท่านใดที่ยังไม่เคยสั่ง หรือไม่เคยซื้อก็ลองเปิดใจนะครับ สั่งไปใช้ดูว่ามันดีแค่ไหนมันคุ้มเงินคุ้มทุนแค่ไหนครับว่ามันติดปลาดีเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่า ลูกค้าทุกคนที่ซื้อไปถูกอกถูกใจแน่นอนครับเลย นี่เลยครับ มองซิ่ง3หน้าของร้านราศีฟิชชิ่งนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ นี่เลยซูงามๆนะครับ ผมซูสวยๆความยาวตะข่ายจากโรงงานมา 180 เมตรนะครับ 180 เมตร เวลาซูเสร็จย้ำนะครับ เวลาซูเสร็จหรือ ผลิตเสร็จก็จะเหลืออยู่ 80 ระยะใช้งานจริง 80 ถึง 100 เมตรนะครับ นี่เลยนะครับ 80 ถึง 100 เมตร เวลาซูเสร็จนะครับ เวลาทำเสร็จนะครับผม นี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยมองทางร้านราศีฟิชชิ่งนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ 0837250322 นะครับ และช่อง YouTube ก็ช่องมองซิ่ง3หน้านะครับ ช่อง YouTube ผมมองซิ่ง3หน้านะครับ ส่วนเฟซนะมองซิ่ง3หน้าสุรินทร์นะครับ ผมนี่เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สานขาปานีต เก็บรายละเอียดสวยงามมากนะครับ ผมนี่เลยครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมเพื่อนๆที่ไม่เคยใช้ก็ลองซื้อลองเปิดใจเอาไปใช้ดูนะครับ ผมนี่เลยมาตรฐานเลยนะครับ ความสวยนี่สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ ซู สวยๆ กางง่ายไหลลื่นนะครับ ผมนี่เลยนะครับ สานขาปานีตนะครับ ผมนี่เลย สานขาสวยๆอย่างนี้นะครับมองซิ่งสามหน้าสูตรราศีนี่เลยนะ นี่เลย35อยู่ข้างใน7เซนอยู่ข้างนอกนะครับ ผมนี่เลยรุ่นขายดีรุ่นท็อปของร้านเลยนะครับ นี่เลยรุ่นขายดีที่สุดของร้านคือรุ่นนี้เลยนะครับ7เซนทับ35นะครับเหมาะกับปลาอะไรเฮีย ปลากระบอกก็ได้นะครับปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ใช้ได้หมด หัวเดียวได้ปลาหลายไซส์นะครับ ผมนี่เลย หัวเดียวได้ปลาหลายไซส์คุ้มเงินแน่นอนครับ ราคาละเฮีย ตัวนี้ที่ผมรีวิวอยู่นี่ราคาพร้อมส่งอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ พร้อมส่งอยู่ที่ราคา 1,700 บาท ถ้าชอบก็แคปหน้าจอนะครับผมแคปหน้าจอ inbox สอบถามมาได้เลยนะครับผมครับผม นี่เลยนะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอมาเลยนะครับ มองซิ่งสามหน้าสูตรราศีนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีสินค้าตัวไหนดีๆ มาอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆ ลูกค้าได้ชมกันว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้าง วันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ